ครับก็มีประเด็นเรื่องของระเบิด ที่เกิดขึ้นกลางเมืองเบรุต ประเทศเลบานอนนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะระเบิดอันนี้ อันที่เกิดขึ้นนะฮะหลายฝ่ายก็มองว่ามันจะเป็นเรื่องของระเบิดภายในหรือเปล่า นะครับเรื่องของประทัดเรื่องดอกไม้ไฟที่ระเบิด แต่ที่ก็มีเรื่องของการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเอ๊ะแล้วมีการจงใจให้เกิดขึ้น หรือไม่หรือใครอยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อนำสู่เรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลางหรือเปล่า กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์และให้ความสนใจมากนะครับซึ่ง มุมมองของนัก วิเคราะห์ฝ่ายความมั่นคงเองก็ยังไม่ตัดประเด็นนะครับเพราะการระเบิดเนี่ยมันมีต้องมี ต้นสายปลายเหตุ นะเพราะอย่างที่นักวิเคราะห์ก็บอกว่าจุดตรงนั้นนะมันเป็นคลัง และสินค้าทันบนนะครับที่เกี่ยวกับ ทางด้านของดอกไม้ไฟดอกไม้เพลิงนะครับหรือแม้กระทั่งที่เก็บ สารโซเดียมไนเตรต ซึ่งมีจำนวนมาก แล้วก็สารแอมโมเนียไนเตรตนะครับถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน ท่านลองคิดดูนี่ฮะว่าระเบิด ถ้าจะทำระเบิดได้เนี่ยมันจะระเบิดมหาศาลขนาดไหน ดังนั้นน่าติดตามนะฮะเดี๋ยวสักครู่กลับมากับเรื่องของการวิเคราะห์ว่าการระเบิดนั้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือ มีการจงใจจะทำให้เกิดหรือไม่มีหลายกลุ่มหลายฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไร เดี๋ยวตามอีกสักครู่กลับมาครับ
Doctor ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ
กลับมากับผมดรชาลอนะเรามาดูที่ เรื่องของการ ระเบิดสนั่นเมืองที่ เบรุตนะฮะเบรุตเป็นเมืองหลวงของประเทศเลบานอนและก็ ยังเป็นเมืองท่าสำคัญเป็นเมืองเก่าแก่ และเป็นเมืองศูนย์กลางทางการศึกษา นะครับมีมหาลัยตั้งอยู่หลายแห่ง นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานการศึกษาแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมศูนย์กลางการศึกษาทั้งหลายที่เป็น ได้รับความสนใจจาก หลายนักศึกษาต่างๆชาติเช่นเดียวกัน
เออกลุ่มสามอาจารย์อ่านแล้ว
ที่นี้กรุงเบรุตเนี่ยนอกจากเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเลบานอนแล้วนะครับซึ่งมีประชากรมากกว่า สองจุดสี่ ล้านคนเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับตั้งอยู่บนปลายแหลม ที่ยื่นออกไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เลบานอนกำลังอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ นะครับทั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า การล่มสลายทางเศรษฐกิจ ความเขม็งเกลียวระหว่างรัฐบาลกับผู้ชุมนุมต่อต้าน ไหนจะเรื่องของความตึงเครียดเรื่องของพรมแดนกับอิสราเอล นะครับและก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะฮะที่เป็นกองกำลังผู้ติดอาวุธ นะที่พยายามจะมีการต่อสู้ นะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ด้วยเหตุการณ์ที่มันประดังประดีหลายอย่าง นะครับอยู่ดีกินดีนะครับก็เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกเกิดขึ้นที่ กรุงเบรุตนะครับเมื่อวันที่สี่ มีนาสี่สิงหาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรงกับประเทศไทยก็ประมาณสี่ทุ่ม เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นที่บริเวณท่าเรือในกรุงเบรุตสองครั้ง โดยครั้งที่สองนี่ห่างจากครั้งแรกประมาณสิบห้านาที นะและก็รุนแรงกว่าระเบิดครั้งที่สองมากนะฮะ แรงระเบิดก่อให้เกิดเรื่องของกลุ่มควันสีแดงและก็กลุ่มควัน รูปดอกเห็ด สูงหลายร้อยเมตรนะครับเหนือท้องฟ้ากรุงเบรุต กลายเป็นภาพที่ช็อกนะครับสร้างความ ช็อกต่อคนทั้งโลก แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ถึงบนเกาะไซปรัสซึ่งอยู่ห่างจาก ทางด้านของกรุงเบรุตนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรโอ้โหนะฮะถ้ามาดูสิครับว่ามัน ระเบิดสนั่นหวั่นไหวขนาดไหนสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเนี่ยยัง ยังรับรู้เรื่องแรงสั่นสะเทือนของการระเบิดได้นะครับ เอ่อไม่ต้องห่วง นะฮะว่าสภาพความเสียหายเนี่ย นะว่ามันจะเกิดขึ้นขนาดไหนนะเพราะว่า อาคารบ้านเรือนในรัศมีสิบกิโลเมตรนะครับได้รับความเสียหายรถยนต์จำนวนมากถูกทำลายผู้คนมากมายติดอยู่ในซากอาคาร เสียงสัญญาณเตือนภัย เสียงกรีดร้อง ดังโหยหวนทั่วเมืองนะครับโรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้ได้รับบาดเจ็บคราบเลือดน้ำตาและเสียงร้องโอดอวนโอดโอยจากผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไหนจะสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ก็กำลังระบาดอยู่ใน เลบานอนนะกรุงเบรุตไหนจะเรื่องของผู้ที่รับบาดเจ็บจากเรื่องของการถูก ได้รับผลกระทบจากเรื่องของระเบิด ทำให้สภาพของการที่จะต้องแยกคนผู้ป่วยจากโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยจากทางด้านของระเบิดเนี่ยทำให้สภาพของเลบานอนและก็ เมืองเบรุตนั้น เต็มไปด้วยเรื่องของความที่จะต้องมาคัดแยกนะครับว่ากลุ่มไหนที่ติดเชื้อโควิดกลุ่มไหนที่จะจะมาเรื่องของระเบิดโอ้โห สภาพเหล่านี้นะทำให้เกิดเรื่องของการ นะครับต้องส่งกำลังใจเข้าไปช่วยเหลือเช่นเดียวกันซึ่ง ยอด ผู้เสียชีวิตนะครับล่าสุดอยู่ที่เจ็ดสิบแปดคน นะครับยังมีบาดเจ็บสาหัสอีกจำนวนหนึ่งด้วย ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คน นะครับ วันนี้นะครับช่วงเวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะครับก็มีการอัปเดต นะครับเรื่องของ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดแฮชแท็ก Save Beirut Pray of Beirut นะครับพุ่งขึ้นเทรนด์โลกคลิปการระเบิดจากมุมมองมุมต่างๆที่ได้รับการบันทึกไว้และก็มีการแชร์หลายล้านครั้ง ทำให้เกิดภาพที่ค่อนข้างสลดหดหู่ จากผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในเมืองดังกล่าวนั้น ถูกกระจายอยู่ทั่วโลกโซเชียล ทำให้ผู้คนก็ต่างสวดภาวนาให้กรุงเบรุตนั้น กลับ ฟื้นแล้วก็ มีเรื่องของการปลอดความปลอดภัยแล้วก็ฟื้นบูรณะเมืองตามมาเช่นเดียวกัน ส่วน ความเป็นไปได้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองว่าความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากประเด็นไหนบ้าง นะฮะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากอะไรก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะประมวลความเป็นไปได้ จากข่าวหลายสถานการณ์เช่นเดียวกัน สำนักข่าวท้องถิ่นของเลบานอนก็มีการรายงานว่าจุดระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นโกดังที่เก็บดอกไม้ไฟ ใกล้ท่าเรือตอนแรกก็เกิดเรื่องของไฟไหม้ก่อน แล้วจึงเกิดระเบิดตามมา ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนเองก็ออกมาระบุว่าเอ๊ะระเบิดนี้มันน่าจะเกิดจาก เรือลำหนึ่งซึ่งบรรทุกดอกไม้ไฟแล้วมาจอดเทียบท่า ที่ท่าเรือเมืองเบรุตหรือไม่ เพราะมันมีการรายงานจากข้อมูลครับว่ามันมีประกายเพลิงประกายไฟเกิดขึ้นที่ เรือดังกล่าวอันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน และนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีเลบานอนก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการระเบิดของคลังสินค้าบริเวณท่าเรือซึ่ง เก็บสารแอมโมเนียไนเตรตถึง สองร้อย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน นะฮะ ตั้งแต่หกปีก่อนซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เคยออกมาเตือนทางด้านของรัฐบาลแล้วว่าระวังนะการเก็บสารแอมโมเนียไนเตรตไว้ในกลางในใน ในตัวเมืองนะมันสุ่มเสี่ยงเพราะมันเหมือนกับชนวนระเบิดที่เกิดอยู่ไว้ในกลางเมือง อยู่ดีขึ้นดีถ้ามีการวางแผนวินาศกรรม แล้วเป็นระเบิดที่คลังเก็บสารแอมโมเนียไนเตรต จำนวน สองพัน กว่าตันเนี่ย มันเหมือนกับ คลังระเบิดกลางเมือง หน่วยความมั่นคงได้เตือนรัฐบาลแล้วแต่รัฐบาลก็ยังนิ่งเฉยอยู่เพราะ สารดังกล่าวเมื่อมีการตรวจยึดและต้องการที่จะ ส่วนเรื่องของกรณีความเป็นไปได้ของเหตุการณ์นี้ก็ยังมีประเด็นที่ นักวิเคราะห์เองเขาก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการ คิดยังไงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ การจูงใจหรือมีเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่ เพราะการเชื่อมโยงเรื่องของ ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจากอิสราเอล หรือกลุ่มตาลีกลุ่มทางด้านของฮิสบอลเลาะห์ หรือแม้กระทั่ง จากอเมริกามีการวิเคราะห์เชื่อมโยงหลายหลายมุมมองเช่นเดียวกันนะเรามาตามดู ที่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไร นะฮะแต่ก็ประมาทสามารถที่จะประมวล ความเป็นไปได้จากข้อมูลข่าวสารที่มันพรั่งพรูออกมา สำนักข่าวท้องถิ่นของเลบานอนก็ มีการออกมาให้ข้อมูลว่าจุดระเบิดเนี่ยมันเริ่มต้นที่โกดังเก็บ ดอกไม้ไฟใกล้ท่าเรือ ตอนแรก นะฮะ ก็ เกิดไฟไหม้ก่อน นะแล้วก็ ระเบิดลามไปสู่ นะคลัง เก็บเรื่องของ ทันบนเกี่ยวกับสารเคมีสารตั้งต้น ส่วนด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนก็ออกมาให้ข้อมูลว่า ระเบิดนี่มันจะเกิดมาจากเรือลำหนึ่งที่จอดเทียบท่าอยู่ใกล้กับ ท่าเรือ ซึ่งเรือลำนี้นะฮะบรรทุกดอกไม้ไฟ นะครับแล้ว มีเรื่องของการเกิดไฟลุกไหม้และลามไปสู่เรื่องของคลัง ที่เก็บดอกไม้ไฟหรือไม่ นะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่ง ส่วนนายกรัฐมนตรีเลบานอนก็ ออกมาให้ข้อมูล เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการระเบิดของคลังสินค้าบริเวณท่าเรือ ซึ่งเก็บสาร แอมโมเนียไนเตรต ไว้ถึง สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันโอ้โห นะฮะ ตันนะฮะท่านผู้ฟังฮะ มันเท่ากับระเบิดมหาโอ้โหแรง ความเสียหายและแรงสั่นสะเทือนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือว่าสารแอมโมเนียไนเตรตเนี่ยหน่วยความหน่วยหน่วยงานรัฐเนี่ย ด้านความมั่นคงเคยได้ออกมาเตือน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่านี่ การเก็บสารแอมโมเนียไนเตรตไว้ที่จุดโฟกัสกลางเมืองเนี่ยมันอันตราย มันอันตรายต่อกรณีเรื่องของการระเบิดหรือครับมันเหมือนกับ ระเบิดนะครับ จำนวนมหาศาลจำนวนหนักนะ แล้วก็ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันมันเกิดจากความเสี่ยงเรื่องของการที่จะก่อวินาศกรรมหรือความเสี่ยงต่อเรื่องของกรณีเรื่องของเกิดเรื่องของอุบัติเหตุเพราะคลังเขตนั้น มันเป็นคลังเรื่องของดอกไม้ไฟเพื่อซึ่งซึ่งเป็นวัตถุไฟไฟอยู่แล้ว นะครับเวลาระเบิดก็ตุ้มตามตุ้มตามมา ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยเตือนนะฮะเรื่องของอันตรายให้มีการเคลื่อนย้าย แอมโมเนียไนเตรตนั้นออกจาก คลัง สินค้าทัณฑ์บน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสื่อท้องถิ่นก็ มีการออกมาให้ข้อมูลนะครับรายงานว่าอาจเกิดจากสารโซเดียมไนเตรตจำนวนมากที่ ยึดได้จากเรือบรรทุกสินค้า และนำมาเก็บไว้ในโกดังใกล้ท่าเรือ ซึ่งสารชนิดนี้นะครับเป็นสารตั้งต้น ในการผลิตทั้งปุ๋ยทั้งดอกไม้ไฟทั้งประทัดหรือแม้แต่เอาไปทำระเบิดก็ได้ ดังนั้นนะครับเมื่อ วัตถุอันตรายทั้งหมด มันอยู่ในแหล่งที่ใจกลางเมือง นะครับผลกระทบก็อย่างที่เห็นนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น จากระเบิด รอบแรก ลามไปสู่ระเบิดลูกที่สองที่มีลักษณะเหมือนดอกเห็ดใหญ่ขึ้นไปสูงไปสองร้อยกว่าเมตรนะครับกลางอากาศ สร้างความตระหนกและก็หวาดกลัว จน แรงระเบิดนะมีการสั่นสะเทือนไปถึงเมืองไซปรัส นะซึ่งระยะห่างอยู่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับยังได้ยิน เสียงและก็สั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน นะครับ และนอกจากนี้ นะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่า เป็นไปได้ไหมที่เป็นเรื่องของการก่อการร้าย นะครับเรื่องของ security เรื่องของความมั่นคงเพราะว่าปัญหาของความขัดแย้งเนี่ย ของเลบานอนก็มีกับ หนึ่ง ทางด้านของอิสราเอล นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความขัดแย้งกับพื้นที่ แต่กองทัพอิสราเอลก็ออกมาชี้แจงว่าให้ข้อมูลเอ้ยไม่เขาไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ อิสราเอลไม่ได้อยู่เบื้องหลังกรณีเรื่องของการบอม กลางเมือง นะครับเพราะว่าการบอมกลางเมืองนี่มันนำไปสู่เรื่องว่าเอ๊ะใคร อยู่เบื้องหลังหรือไม่หรือเกิดจากเรื่องของลักษณะแบบ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น อันนี้ต้องติดตามดูเพราะว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็ยังต้องการวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องของกระบวนการ จัดตั้ง วางแผนหรือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ อีกกลุ่มหนึ่ง หลังจากที่ มีเหตุระเบิดขึ้นก็ออก มาแถลงการเช่นเดียวกันนะครับเรื่องปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่ใช่ฝีมือของกลุ่มเขานะ คือกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธของชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ในเลบานอน เนื่องจาก กลุ่มนี้นะฮะกำลังมีเรื่องของการพิพาทเพราะว่า วันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ ก็จะมีการตัดสินคดีการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีเลบานอน และผู้ต้องหาสี่คนซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ ก็ถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันกลุ่มเหล่านี้ที่ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้อยู่นะเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องของการที่ ระเบิดกลางเมืองเบรุต แต่มูลเหตุจูงใจนะครับเรื่องนี้นักวิเคราะห์ก็มองว่าเป็นไปได้ไหม นะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นเรื่องของการ นะฮะ วางแผนเพื่อทำลาย หรือสร้างความหวาดวิตกให้กับทางด้านของ เอ่อ เลบานอนทางรัฐบาลว่านี่เป็นการเตือน นะครับนี่เป็นแค่การเตือน ก็ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าหน่วยความมั่นคงเองก็มีการสืบเสาะ กระบวนการทั้งหลายที่เกิดขึ้นว่านั้น เกิดจากการจงใจทำให้เกิดการระเบิดขึ้นกลางเมืองหรือเป็นเรื่องของความประมาท หรือ มีประเด็นอื่นที่ตามมาก็ต้องติดตามเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีสื่อบางสำนักก็ออกมารายงานว่ามีคนพบเห็นว่า จรวดพิสัยไกลนะครับ ที่เกิดในคลิปวิดีโอก่อนระเบิดขึ้น นะครับมีการยิงระเบิดพิสัยไกลเข้ามาที่บริเวณ จุดเกิดเหตุ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นด้วยว่าการคาดการณ์โดยไม่มีข้อมูลนั้นนะกับนำไปสู่เรื่องของการที่ อาจจะเป็นการ คิดไปเองหรือเปล่าเพราะกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็บอกว่าการระเบิดครั้งนี้น่ะ เขาไม่ได้ยิงจรวด คือเรื่องทั้งเรื่องนะครับมูลเหตุมันมีการเช็คได้ว่า กรณีการกล่าวอ้างว่ามีการยิงจรวดเข้าไปที่บริเวณคลัง ประทัดดอกไม้ไฟและมีการนำสืบว่าจุดตรงนั้นมันเป็นคลังสินค้าทันบนเรื่องของ เกี่ยวกับ สารแอมโมเนียไนเตรตและ เรื่องของ โซเดียมไนเตรตเลยทำให้เกิดเหมือนกับ นะฮะ ระเบิดมันอยู่กลางเมืองอยู่แล้ว ติดตามดูเรื่องนี้นะครับน่าสนใจมาก อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามันมีเรื่องของการที่ เชื่อมโยงข้อมูลไปถึงอเมริกาอีกว่าอเมริกานี่ นะฮะเป็นเรื่องของการอยู่เบื้องหลังว่า เข้ามามีส่วนรู้เห็นหรือไม่ นะเพราะนักวิเคราะห์ก็บอกโอ้โห เชื่อมโยงไหมฮะ <laughs> ลุยช่างเชื่อม <laughs> ก็เชื่อมข้อมูลไปจะเป็นยังไงในช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับกลับมาในช่วงที่สองกับคุยกฎหมายกับผมดรชาลอนะฮะในเรื่องของ กฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายภายในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สถานการณ์การเมืองความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ ถ้ามีก็จะมาเล่าให้ฟัง <laughs> เช่นเดิมนะครับร่วมดูเน็ตช่องดรชาโดยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป นะฮะสนับสนุนได้นะครับยี่สิบวินาที นะเพื่อ เจือจุนซึ่งกันและกัน <laughs> นะฮะโอเคนะฮะ มาที่ลูกอีช่างเชื่อม นะก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่จะมีประเทศยักษ์ใหญ่ นะครับทั้ง รัสเซียหรืออเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนี้ไหม เพราะว่า ลุยช่างเชื่อมนะครับก็ออกมา <laughs> ผมคุยลุยช่างเชื่อมอันนี้ผมคุยเพื่อความเพลิดเพลินนะ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เห็นไหมเนี่ย ต้องเป็นฝีมือของอเมริกา เขาว่ากันนะ เสี่ยมออกมาเสี่ยมให้ตะวันออก ตะวันออกกลางเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งตีกัน แล้วก็ นะฮะด้วยกระบวนการวางระเบิดในรูปแบบการก่อการร้าย จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการค้าอาวุธ อัตราการจ้างงานในประเทศก็จะได้สูงขึ้น สิ้นปี ก็ใกล้จะมีการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีอ้าว จะว่าใครเนี่ยว่าประเทศไหนเนี่ย <laughs> เนี่ย ทางด้านของนักวิเคราะห์ก็บอกนี่เฮ้ย ถ้าถ้าพูดอย่างนี้นะจะจะเป็นประเทศอื่นไม่ได้นอกจาก สหรัฐอเมริกา เพราะการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลุยช่างเชื่อมก็บอกว่า เหตุผลกลใดนะครับมันมีเรื่องของการเชื่อมโยงความคิดบอกว่าตอนนี้ ต้องรีบโกยคะแนนเสียงหลังจากที่เสียรังวัดมามากเพราะการบริหารจัดการเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่บริหารจัดการได้ห่วยแตก ก็เลยจะมีการต้องหาคะแนนเสียง นะครับเพื่อ ยกนะครับแต้มหรือความน่าเชื่อถือคะแนนนิยม ระหว่างที่จะมีการหาคะแนนเสียงของการที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งตอนนี้ จากการสำรวจนะปรากฏว่าคะแนนเสียงค่อนข้างที่จะห่าง จากคู่แข่งหลายช่วงตัวเช่นเดียวกัน เสร็จจากภารกิจในการที่ถล่มจีนเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ เทควอร์ นะฮะทั้ง เรียกว่า สงครามการค้ากับสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์นะก็มาโฟกัสที่ตะวันออกกลางต่อ นะก็ทำให้เกิดสงครามเมื่อไหร่ก็จะปลุกกระแสสร้างชาติในคนในชาติรวมตัวกันเป็นน้ำใจน้ำหนึ่งเดียวกัน คะแนนนิยมก็จะพุ่งขึ้น ทุกอย่างที่วางไว้ก็จะลงล็อก ใกล้ช่วงของการเลือกตั้ง สิ้นปีพอดี ก็เลยออกมาให้เหตุผลบอกนี่ไงนี่ไงมันมีเรื่องของ ทฤษฎีเรื่องของหลักความน่าจะเป็นในการรองรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการของลุงอีช่างเชื่อมนะฮะที่ออกมาให้ความเห็นแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย จะเป็นอย่างที่นักวิเคราะห์ฝั่ง ฝั่งที่ อวยจีนเนี่ย เขาวิเคราะห์หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามเพราะสถานการณ์แบบนี้ในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะมูลเหตุปัจจัยของการจะเกิดเหตุ จากสถานการณ์ที่ คู่ต่อสู้หรือ คนที่จะวางแผนวินาศกรรมเขาทราบดีว่าคุณเก็บ วัตถุ สารตั้งต้นของระเบิดไว้ตรงนั้นนะ ดังนั้นนะจึงเป็นไปไม่ได้ จึงเป็นช่องทางของการที่จะใช้ นะครับความบกพลาด ในการเก็บ สารตั้งต้นที่จะก่อระเบิดทำดอกไม้เพลิงเนี่ยไว้ใจกลางเมืองแทนที่จะเก็บไปไว้ข้างนอกหรือ นำไปสู่เรื่องของการเก็บรักษาที่ห่างไกลจากชุมชน ดังนั้นก็เป็นบทเรียนไปยังประเทศอื่นๆนะครับว่าถ้าคุณมีสารอันตรายสารยูเรียหรือสารตั้งต้นที่จะทำระเบิดได้ สมควรไหมที่จะมีการเก็บไว้ ใจกลางเมือง นี่น่าคิดน่าสนใจ นะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์นะครับหลังจากที่ระเบิดกลางเมืองที่กรุงเบรุต เลบานอนเนี่ย จะมีการเชื่อมข้อมูลหรือหน่วยความมั่นคงนั้นจะนำข้อมูลตรงนี้ออกมาสาวต่อ นะครับว่า ตกลงแล้วใคร เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่ ก่อให้เกิดเรื่องของระเบิดหรือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรือจากความประมาทเลินเล่อ ต้องติดตามดูนะครับกับผมไม่หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัย น้ำใจงามนามไพเราะชื่อ Doctor ชาลอขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ